สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านคลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่2มิถุนายน5สูตรด้วยกันนะครับ เด่นบนล่าง2ตัวบนล่าง3ตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง วันที่ผ่านมานะครับวันที่30พฤษภาคม บนออก284ล่าง52สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมีเด่นบนนะครับเข้าเลข2เด่นล่างเข้าเลข2เด่นบนล่างก็เลข2นะครับ ตัวนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นบนเข้าเลข2เลข2เข้ามาเป็นหลักร้อย เด่นล่างเข้าเลข2นะครับตัวเน้นนะครับใส่วิ่งใส่ลูดเลข2มาหลัก หน่วยล่าง เด่นบนล่างนะครับเลข2มา2หลักนะครับงวดนี้เลข2ก็จะมีหลักร้อยกับหน่วยล่าง เฉพาะเลขเด่นนะครับก็จะได้วิ่งลูดล่างนะครับในงวดนี้ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลข สถิติของวันที่2มิถุนายนกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้หลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่าน เด่นบน เลข0เลข3เลข7เด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่าน เด่นล่าง เลข9เลข2เลข3เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่าน เด่นบนล่าง เลข1เลข6แล้วก็เลข7สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบน0 3 7เด่นล่าง9 2 3เด่นบนล่าง1 6 7จะใช้เลข7นะครับ จัดชุดวัดใจ2ตัวบน ใช้เลข3จัดชุดวัดใจ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง เป็นสูตรใหม่นะครับ เอามาด้วยกัน2งวดนะครับสูตรนี้10บนบวกหน่วยบนบวก1บวก2บวก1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  3 5 6 7 8 9 อัน6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับ2ตัวบน3 7 5 7 6 7 7 8 7 9 0 3แล้วก็07กันเบิ้ล00 33 77ต่อกันที่2ตัวล่าง ชุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ35 36 37 38 39 23แล้วก็29กันเบิ้ลล่างนะครับ99 22 33ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เป็น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับ เอามาด้วยกัน2งวดจากสถิติย้อนหลัง10บนบวกหน่วยบน บวก1บวก2บวก1บวก1บวก2 3 5 6 7 9นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ3 5 6 3 5 7 3 5 9 3 6 7 3 6 9 3 7 9 5 6 7 5 6 9 5 7 9แล้วก็6 7 9 10ชุดด้วยกันนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเวลาพัฒนานะครับวันที่2มิถุนายน ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ